สวัสดีครับฟลุกครับ
สวัสดีค่ะไฟค่ะ
<laughs> โอเคนะครับวันนี้จริงๆจะมารีวิว ลิปนะครับ Liquid Lips ของ อิลามาสก้า นะครับ แต่ปรากฏว่าหน้าได้อย่างนี้ หันข้างหันข้าง นี่นะครับ คือไปไปมาๆเยอะอ่ะโฆษณาขนตาให้นิดนึงนะครับอันนี้ขนตาสไลชัดนะครับของคุณสไลชัดนะครับ อ่ะอีกทีอีกที นะ ยาวได้ใจนะครับ คือถ้าไปอีเวนต์เงี้ยนะครับ โอเคเลย โอเค ลิปเป็นยังไงบ้างให้ใส่รีวิว
ตอนแรกพี่ฟุกทายังไม่เห็นอะไรเลย พี่ฟุกคือมาทาทาทาแล้วก็อะไรอะไรเอามาลงอีกแล้วนี่
เออเออเออคืออะไรของใหม่ก็จะโดนใจตลอด
<laughs> ทาเสร็จแล้วมัน <laughs> ตอนแรกทาแล้วแบบเอ้ย ตอนแรกเห็นมันเป็นไอ้หลอดๆอะคิดว่าเป็นลิปกลอส
อ่า
กดทามาแล้วมันเฮ้ยมัน matte แล้วเบามา
ใช่ matte matte อ่า
ก ประทับใจมากพอทาปุ๊บแล้วแบบพี่ฟุกชอบชอบชอบอันนี้ชอบมาก
เออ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 นะครับ แล้วก็คือที่เหมือนเคยเขียนไว้นะครับ คือลิปยี่ห้ออื่นเนี่ยที่ลองอ่ะมัน
มันหนาหนักนะ
เออหนาหนักปากแตก
อืมใช่หนาหนักปากแตกไม่ทนด้วย
เออ อันนี้ทนไหม
ทนมาก กินข้าวอะไรเลียทั้งวันเม้มปากทั้งวัน
มัน ก็หลุดนิดนึง
ไม่ นิดนึงแค่ตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ยถ้ามันไม่หลุดเลยมันเหมือนสีทาบ้านนะครับ
ใช่
คือให้มันหลุดนิดนึงนิดนึงนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ยังไงไปลองดูนะครับสำหรับคนที่หาลิป matte matte
นั่น matte matte จริง
เออต้องบอก matte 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 จริงๆนะ โอเค
ๆน่ากลัวปะ
เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งนะครับ ตามมานี่เป็นวิดีโอก่อน โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ